สวัสดีค่ะ ได้ยิน มื้อนี้มากินข้าวนอกบ้าน <laughs> คุณมาดามมาเลี้ยง มื้อนี้คุณมาดามมาเลี้ยงอะ ก่อนสิไปเข้าตัวเลขแนวทางเนาะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้กินหยังแหน่ มื้อนี้ออกมากินนอกบ้านก็หนีบ่พ้นตำบักหุ่งคือเก่า เอฟ ซี ค่ะ มื้อนี้ต้มตำเหมือนเดิมแล้วก็ผัดไทยค่ะ
อยากกินแคบหมู เลขวิ่งเพิ่นเข่าพ่อแม่พี่น้องแปดงวดติดติดๆมาดามอดบ่ได้เลยสิเว้าให้เพิ่นนำเนี่ยเนาะ
เว้าอีกแล้ว
ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของล็อกจิก อย่าพลาดนะคะ เลขวิ่งแปดงวดติดติดๆเม็ดเดียวคำว่าเม็ดเดียวนี่สุดยอดสุดปังสิได้เอิ้นปรมาจารย์แล้วพ่อแม่พี่น้องฮัลโหล อาจารย์จิก วันนี้เป็นได้มั่นใจถึงเท่าไหร่
มันเข้าบ่ฮึอาจารย์
สัมผัส
อาจารย์เนี่ย เข้าบ่
<laughs> เอิ้นเอิ้นว่าไงสันเอา เอฟซี
เอิ้น
บอกว่าให้เอิ้นอาจารย์
เอิ้นล็อกกิ๊กซื่อๆก็ได้
ล็อก
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะ เสียงเมื่อต้นคลิปก็อาจจะเสียงบ่ชัดบ่เจนแหน่เพราะว่าอยู่ใน อยู่ในห้างอยู่ในโลตัสเนาะ เสียงมันอาจสิดังแหน่ อ่า ใน ในคลิปนี้เนาะ เรากิ๊กก็จะเอาแนวทางตัวเลข เด่นรวมเซียน เด่นเจ็ดเซียน เด่นเก้าเซียน แล้วก็แนวทางของทั้งเจ็ดเซียนเนาะค่ะ แล้วก็จะมีของอสงเนาะในคลิปนี้ เบิ่งกันยาวๆกับตัวเลขแนวทางอ่าทั้งแปดสำนักเนาะ ห้ามพลาดเนาะค่ะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิป แล้วก็บ่พลาดแนวทางของเซียนๆที่ เอฟ ซี ติดติดตาม แล้วก็รอคอยอยู่เนาะ อ่าก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทุกๆเซียนเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านที่มีน้ำใจ รับชมแล้วก็รับฟังแนวทางของล็อกกิ๊กจนจบเนาะแล้วก็ที่ให้ค่าน้ำชากาแฟกาแฟมาเนาะ ค่าน้ำชากาแฟมากราบขอบพระคุณหลายๆเนาะไอ้พุธนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันเนาะอ่ะเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางของเด่นเจ็ดเซียนเนาะล็อกกิ๊กเดี๋ยวล็อกกิ๊กจะเอาเด่นเจ็ดเซียนเด่นเก้าเซียนแล้วก็รวมเซียนขึ้นมาให้ก่อนเนาะ แนวทางอ่าของเด่นเจ็ดเซียนงวดที่ผ่านมาเนาะคะวันที่หกเนาะวันจันทร์ที่หกที่ผ่านมาเข้าแต่ตัวรองนะคะ รองที่หนึ่งเด่นที่สี่รองที่หกกับหนึ่งเข้าแต่ตัวรองที่หนึ่งเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางอ่าเลขเด่น ส่วนเลขจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะค่ะไปไม่ถึงต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆเนาะ เลขเด่นมาแต่ตัวรองเนาะ แล้วก็เลขสองตัว จับคู่ชน บ่มาเนาะค่ะ ตามต่อค่ะ ต่องวดของวันที่แปดมื้ออื่นสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งอ่าสายมักสายเด่นเนาะสายเด่นของเด่นเจ็ดเซียนก็สิเป็นเลขเด่นเด่นที่หนึ่งกับแปดค่ะ งวดนี้เด่นที่หนึ่งกับแปดเลขรองรองที่หกกับสองเนาะค่ะอ่างวดนี้อาจจะมาสี่ตัวเด่นแน่จับคู่ชนให้ที่หนึ่งเก้ามีหนึ่งเก้าเนาะที่ชนกันหลายหนึ่งเก้าแปดสี่แปดห้าแล้วก็หกสี่แล้วก็สองสี่ค่ะ แนวทางของเด่นเจ็ดเซียนอ่ะแคปหน้าจอผู้ใดมักเลขเด่นเลขรองจับคู่ชนจะเอาวินกันก็ได้เนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางอ่าเด่นแล้วก็รองเนาะของเด่นเจ็ดเซียนแคปหน้าจอค่ะ มาตามต่อของเด่นเก้าเซียน สรุปของเด่นเก้าเซียนงวดที่ผ่านมาวันจันทร์เนาะของวันจันทร์ของวันจันทร์เขาที่เด่นเด่นที่หนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าเลขจับคู่ชนไปบ่ถึงเนาะบ่ชนกันที่หนึ่งเจ็ดออกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ มีชนกันที่หนึ่งห้าหนึ่งสามสองสามแล้วก็สองหกบ่เข้าเนาะไม่ผ่าน หลุดไป ตามต่อวันพุธค่ะ ของเด่นเก้าเซียน เด่นเก้าเซียนเลขเด่นเด่นที่สองกับสามค่ะ ของเด่นเก้าเซียน เด่นที่สองกับสามจับคู่ชนมีสองห้าสองเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแล้วก็สามศูนย์ค่ะ แนวทางของเลขจับคู่ชนเนาะค่ะ จับคู่ที่ชนกันหลายที่สุดของเด่นเก้าเซียนเอาแคปหน้าจอค่ะ เด่นที่สองกับสามค่ะ เด่นที่สองกับสามสำหรับเลขเด่น มาสรุปที่เด่นเดินดีรวมเซียนทุกสำนักเนาะค่ะ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเข่าแต่เด่นที่หนึ่งเนาะค่ะ เด่นหนึ่งงวดนี้หลุดไปหลายตัวเด่นเนาะเพราะงวดที่แล้วเข่าทั้งสี่ตัว เข้าทั้งสี่ตัวเด่นทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ งวดนี้เข้าตัวเด่นตัวเดียวสำหรับแนวทางเลขเด่นเดินดีเนาะจับคู่ชนไปบ่มีเนาะค่ะ จับคู่ชนไม่ผ่านหลุดไป ตามต่อค่ะ รวมเซียนทุกสำนักกับเด่นเดินดี สรุปให้ในคลิปนี้ของเด่นเดินดีรวมเซียนเด่นที่สองศูนย์แล้วก็หกแปดหนึ่งเลขอาจจะตัวน้อยตัวติดกันแน่เนาะต้องขออภัยหลายๆงวดนี้เรียบเรียงบ่สวยงามนะคะอ่ะเบิ่งค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะเด่นที่สองกับศูนย์แล้วก็หกแปดหนึ่งเนาะงวดนี้มีห้าหางตัวเด่นเนาะค่ะ จับคู่ชนที่แปดสองศูนย์หนึ่งแปดห้าแปดสี่สองห้าแล้วก็สองเจ็ดค่ะสำหรับเลขคู่ชนกันที่แอดคัดออกมาให้เนาะชนกันหลายอยู่ แต่ว่าแอดขออนุญาตคัดออกมาแบบนี้เนาะหรือใครจะชอบวินนะคะเลขวินสองศูนย์หกแปดหนึ่งลองเบิ่งไว้พิจารณากับตัวเลขแนวทางเด่นรวมเซียนเดินดีเนาะค่ะ มาต่อที่อทรงค่ะ ของอทรง งวดวันจันทร์ที่ผ่านมา ของอทรงก็หลุดเนาะค่ะ ของอทรงก็หลุดไปไม่ตามต่อค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของอทรง งวดนี้ งวดนี้ของอทรงสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างให้เด่นที่แปดรองที่เก้าค่ะ สองตัวให้ที่แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดหก เก้าห้า แปดเก้า แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ เน้นที่แปดศูนย์ แปดหก แปดเก้า เบิ้ลที่แปดแปดกับเก้าเก้า สามตัวให้ที่ห้าเก้าศูนย์ ห้าแปดศูนย์ เน้นที่ห้าแปดศูนย์ค่ะ เลขสี่ตัวให้ที่สองห้าแปดศูนย์ค่ะ แนวทางของอทรงเนาะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ มาต่อของเจ๊ปากแดง ของเจ๊ปากแดงเข้าตัวเด่นค่ะ เข้าตัวเด่นเด่นที่หนึ่งเนาะ จับคู่ จับคู่บ่ฮอด ไปบ่ฮอดเนาะ ให้ที่หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าออกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ แนวทางของเจ๊ปากแดงหลุดไปหนึ่งแต้มเนาะ หลุดเกินไปแต้มสองแต้ม แนวทางของเจ๊ปากแดง ตามต่อค่ะวันพุธ แคปหน้าจอเนาะ ผู้ใดที่รอคอยแนวทางของเจ๊ปากแดงอยู่สำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นหกรองที่สามค่ะ สองตัวให้ที่หกสาม สามแปด หกสี่ สามเจ็ด เน้นที่หกสี่กับสามเจ็ดค่ะ เบิ้ลที่หกหกกับสามสาม สามตัวให้ที่หกสามแปด สามหกสี่ สามสามเจ็ด เน้นที่สามหกสี่ค่ะสำหรับแนวทางเลขสามตัวของเจ๊ปากแดงเนาะ แคปหน้าจอ ไปต่อเนาะค่ะไผมักเดียวใจเดียว เก็บไว้พิจารณามืออื่นเนาะ ต่อที่ของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ของเจ๊ตาก็เข้าที่ตัวเด่นค่ะ เด่นที่หนึ่งเนาะ ไปบ่ฮอดหนึ่งเจ็ด แนวทางออกหนึ่งเจ็ดกับสามเก้า ของเจ๊ตา อ่า เลขเด่นยังไม่หลุดเนาะค่ะ ของเจ๊ตายังบ่หลุด ตามต่อค่ะวันพุธ แนวทางสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างของเจตาให้เด่นที่สี่กับแปดค่ะ สองตัวให้ที่สี่สอง สี่หนึ่ง แปดสี่ แปดห้า เน้นที่สี่สองกับแปดห้าค่ะ เบิ้ลที่สี่สี่กับแปดแปด สามตัวให้ที่สี่แปดห้า แปดสี่สอง แล้วก็สี่สี่แปด เน้นที่แปดสี่สองค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวเนาะของเจตาพารวย แคปหน้าจอ ต่อที่ของล็อกเทียนนะคะ เลขล็อกเทียนทะเล เข้าตัวเด่นคือกันค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเด่นที่สามเนาะ จับคู่ไปบ่ฮอดค่ะสำหรับแนวทาง เลขเด่นยังไม่หลุดเนาะค่ะ ของล็อกเทียน ยังเดินดีอยู่ ตามต่อวันพุธค่ะ วันพุธสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างของล็อกเทียนให้เด่นที่สองค่ะงวดนี้เด่นสองรองที่หนึ่ง สองตัวให้ที่สองสามสองสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเน้นที่หนึ่งแปดกับสองสี่ค่ะ เบิ้ลที่สองสองกับหนึ่งหนึ่งสามตัวให้ที่หนึ่งสองสี่สองหนึ่งแปดสองสองสาม เน้นที่หนึ่งสองสี่เนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นตัวเจาะของล็อกเทียนทะเล แคปหน้าจอนะคะเด่นที่สองค่ะสองตัวเพิ่นก็เน้นที่สองสี่กับหนึ่งแปด สามตัวเน้นที่หนึ่งสองสี่ ต่อที่ล็อกหนองบัวค่ะ แนวทางจับคู่ไม่ผ่านเนาะค่ะ จับคู่บ่ฮอด ตัวเด่น เข้าตัวรองเนาะสำหรับรองที่เจ็ด ให้เด่นสี่กับเจ็ดมา เข้าตัวรองตามต่อค่ะไปใหม่สำหรับแนวทางของล็อกหนองบัว งวดนี้ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างให้เด่นที่ห้าค่ะรองที่แปด สองตัวให้ที่ห้าสามห้าสี่ แปดสี่แปดห้าเน้นที่ห้าสี่กับแปดห้าค่ะเบิ้ลที่ห้าห้ากับแปดแปด สามตัวให้ที่แปดห้าสี่ห้าแปดห้าแล้วก็ห้าห้าสี่เน้นที่ห้าแปดห้าค่ะแนวทางเลขสามตัวเนาะกับตัวเน้นของล็อกหนองบัว สองตัวเพิ่นก็เน้นที่ห้าสี่กับแปดห้าเด่นที่ห้าเนาะค่ะ ต่อที่ชอชัยชาญค่ะของชอชัยชาญก็หลุดเนาะเข้าตัวรอง ให้เด่นห้ารองที่สามเข้าตัว เข้าตัวรองเนาะ มาต่อค่ะของชอชัยชาญกับลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นเจ็ดกับสี่ค่ะ มาทั้งสองเนาะเด่นทั้งสองตัว สองตัวให้ที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสี่ห้าสี่หกเน้นที่เจ็ดสองกับสี่หกค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับสี่สี่สามตัวให้ที่เจ็ดสี่สองอ่าเจ็ดสี่หก กับเจ็ดอ่ากับสี่เจ็ดสองแล้วก็สี่สี่หกค่ะเน้นที่สี่เจ็ดสองค่ะสำหรับแนวทางเลขสามตัวของชอชัยชาญ สองตัวก็เน้นที่เจ็ดสองกับสี่หกค่ะแนวทางเนาะเลขสองตัวกับตัวเน้น ต่อที่อเพชรค่ะของอเพชรก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับเนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะไม่ผ่านเลขเด่นก็ไม่มาเนาะเลขเด่นก็บ่มา ไปต่อค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนๆแน่เนาะกับขอบคุณขอบคุณแนวทางจากทุกๆเซียนที่ให้ล็อกกิ๊กมาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปพร้อมเนาะค่ะ ของอเพชรต่องวดค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นหนึ่งกับหกค่ะ สองตัวให้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หกห้าหกสี่เน้นที่หนึ่งศูนย์กับหกสี่ค่ะเบิ้ลที่หนึ่งหนึ่งกับหกหก สามตัวให้ที่หนึ่งหกสี่หกศูนย์หนึ่งแล้วก็หกหนึ่งเก้าค่ะ เน้นที่หกศูนย์หนึ่งค่ะแนวทางของอเพชร แคปหน้าจอเนาะค่ะ ต่อที่ล็อกอุดรค่ะ แนวทางล็อกอุดร ของล็อกอุดรก็หลุดเหมือนกันเนาะค่ะหลุดเหมือนกัน ให้แปดหนึ่งเนาะค่ะ ให้แปดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดเนาะ แนวทาง หลุดไปตามไม่ค่ะ สำหรับวันพุธ แนวทางลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของล็อกอุดรให้เด่นที่หนึ่งกับสองค่ะ สองตัวให้ที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสี่ สองห้า เน้นที่หนึ่งสามกับสองห้าค่ะ เบิ้ลที่หนึ่งหนึ่งกับสองสอง สามตัวให้ที่หนึ่งสองห้า สองหนึ่งสี่ แล้วก็สองสองห้า เน้นที่สองสองห้าค่ะ แนวทางเลขสามตัวของล็อกอุดรเนาะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ แล้วไปต่อ กับแนวทางเนาะ ตามต่อวันพุธ สายวิ่งสายรูดมักไผชอบไผแคปหน้าจอแล้วไปต่อเนาะค่ะ ไปมักเดียวใจเดียวเอ่อก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปต่อเหมือนกันเนาะ เลขทุกตัวกะ โปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด ถ้าบ่เข้าบ่ปังเราก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้า เอาแคปหน้าจอเนาะ ของชอชัยชาญ เลขล็อกหนองบัว ของล็อกเทียนเนาะค่ะ อาจจะเร็วไปแน่บ่แคปหน้าจอทันบ่เนาะ แล้วก็ของเจตาพารวย ของเจ๊ปากแดง ของอทรงค่ะ ในคลิปนี้ ของอทรงเนาะ เด่นเดินดีรวมเซียนรวมทุกสำนักก็อยู่ในคลิปนี้เนาะ แล้วก็เด่นเก้าเซียน แล้วก็เด่นเจ็ดเซียนค่ะมักเด่นตัวใดชอบตัวใดกับแนวทาง ดีๆในคลิปนี้ก็ลองจิ้มเอานะคะ เลือกเอา หลายตัวหลายก็เลือกยากคือ เอฟ ซี ว่า ก็ลองไว้พิจารณากันเบิ่งเนาะ ทางเลือกสำหรับเด่นเก้าเซียนเด่นเจ็ดเซียนแล้วก็รวมเซียนทุกสำนักกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกๆเซียนแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็นอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ